สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเมนูเด็ดประเทศไทย คิดยังบ่ออก ไข่เจียว เจียวเจียวแล้วก็ทอด เดี๋ยวไป ง่ายๆครับ ไข่เจียวสักสองฟอง อร่อยแน่นอน จุ๊บๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่ ออกให้สวยๆหน่อย ใส่น้ำมันน้อยๆ จะได้ไม่อมน้ำมัน โอ้ ว้าว น่ารับประทานไหมครับ รอใส่จาน โอเค วันนี้แค่นี้ก่อน ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย